คลิปนี้ไลฟ์นี้มันจะเหมาะกับใคร นะครับ ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้นะฮะคนมีหนี้ควรดูเฮ้ยคนไม่มีหนี้ดูไม่ได้เหรอวะดูได้นะฮะคนไม่มีหนี้ก็ดูได้ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะผมยศครับยศจันทนเสวีคนเดิมอีกแล้วนะก็ไม่ต้องสงสัยครับว่าผมทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร หลายๆคนดูคลิปของผมมาแล้วแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าผมทำธุรกิจเกี่ยวกับ การปลดหนี้เป็นธุรกิจ ที่ไปร่วมกับทาง ผู้บริหารที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งของเมืองไทยนะฮะแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่ได้ทำธุรกิจตัวนี้นะฮะเราจะชวนกันมา เข้าสู่โปรเจกต์ปลดหนี้แล้วมันเหมาะกับคนเป็นหนี้ควรจะดูอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่ายศก็เป็นคนหนึ่งครับยศเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ <laughs> มีหนี้ฮะ มีหนี้สินนะแล้วก็ พยายามหาช่องทางทุกอย่างในการที่จะปลดหนี้ไปให้ได้นะครับโอเค อยากจะมาชวนตรงๆครับชวนทำอะไรนะฮะชวนทำอันนี้ครับ ชวนทำโปรเจกต์ปลดหนี้โปรเจกต์ดีๆที่ปลดหนี้ได้จริงๆนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนมีหนี้ฮะหลายๆคนมีหนี้สินแล้วก็ พยายามจะ ทำให้มันหมด ไม่ว่าจะเป็นด้วยการทำงานให้หนักขึ้น พยายามเลื่อนตำแหน่ง นะครับพยายามที่จะ ซื้อหวยซื้อหวยนี่ก็นับนะเว้ยพยายามที่จะเอาเงินที่มีอยู่ไปลงทุน เอาไปทำอันโน้นทำอันนั้นทำอันนี้ แล้วก็ปรากฏว่าได้หนี้เพิ่มขึ้นซะอย่างนั้นนะตลกมากพยายามจะปลดครับแต่ทำไปทำมาได้หนี้เพิ่มขึ้น วันนี้ยศก็เลยจะมาบอกว่าเฮ้ยยศเป็นเหมือนทุกคนเลยนะฮะผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่มีหนี้แล้วปลดไม่หมดสักที นะฮะเป็นหนี้อยู่4 ล้านกว่าบาทจากการทำธุรกิจแล้วก็ มันไม่หมดอ่ะ <laughs> พยายามแล้วเว้ยอย่าว่ากันเลยนะฮะ พี่ๆหลายๆคนก็เป็นนะครับแต่อาจจะไม่กล้าบอกนะจ๊ะนะฮะคราวนี้ ก็เลยมาเจอโปรเจกต์หนึ่งก็โปรเจกต์ดีๆของทางพี่ก้อง ก้องไหน ก้องห้วยไร่ไหมไม่ใช่อย่าไปพูดถึงเขาไม่เกี่ยวนะฮะก้องสหรัฐหรือเปล่าอย่าไปยุ่งกับเขานะฮะปล่อยเขาหล่ออยู่ตรงนั้นพี่ก้องคนนี้คือพี่ก้องอัครรัตน์ครับพี่ก้องอัครรัตน์นิติพล หลายๆคนยังไม่รู้จักได้คุ้นเคยนามสกุลน่ะนิติพลเกี่ยวอะไรกับพี่อ่ำหรือเปล่านะครับก็เกี่ยวข้องทางสายเลือดกับพี่อ่ำนะฮะแต่ว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ของพี่ก้องอัครรัตน์พี่ก้องอัครรัตน์เนี่ยเป็นเจ้าของไม่ใช่เพียงแต่พิธีกรนะ พี่ก้องอัครรัตน์เป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน นะฮะเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเจ้าของบริษัท Mushroom Television แล้วท่านก็มีรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยที่ออกอากาศอยู่ตลอดเวลาอยู่ในช่องใหญ่ๆหนึ่งช่องใหญ่ช่องหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็ไม่เอ่ยชื่อละกันทุกคนน่าจะรู้ละนะฮะคราวนี้ ท่านได้มีโอกาสสัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์นักธุรกิจร้อยล้านเยอะมากไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยโน่นนั่นนี่นะตัวพี่ก้องเองหลังจากสัมภาษณ์เสร็จแกก็เกิดไอเดียปิ๊งครับเฮ้ยเราก็มีคนเป็นคนมี connection เยอะแล้วตอนเนี้ย จะว่ารวยก็รวยแล้วแหละแล้วก็อยากจะส่งต่อ ผลประโยชน์นะคืนสู่สังคมทำยังไงได้บ้าง ก็เลยเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ภายใต้ชื่อว่า INDEEM โอเค โปรเจกต์นี้อยู่ภายใต้ชื่อว่าบริษัท INDEEM Group จำกัดนะฮะโดยที่มีการเอาสินค้าครับมีการเอาสินค้าเนี่ยที่พี่ก้องได้ connection มาต่างๆนานานะฮะเอามาส่งต่อให้กับพวกเราในฐานะผู้บริโภค นะครับ ก็ง่ายๆอย่างนั้นเลยคือส่งต่อในฐานะของผู้บริโภคเว้ยไม่ใช่ฐานะอื่นเลยนะ หมายความว่ายังไงหมายความว่า เราแค่ซื้อใช้ ใช่ไหม ใช่ไง เราแค่ซื้อสินค้านวัตกรรมใช้ แพงป่ะคุณยศ ต้องหลายหมื่นแน่เลย มันถูกกว่านั้นเยอะครับพี่น้องคือถ้าเกิดอยากจะช่วยคนมีหนี้อ่ะแล้วบอกให้เขามาซื้อสินค้าราคาเป็นหมื่นมันก็ไม่ใช่ป่ะวะ ถูกป่ะ เริ่มต้นฮะเริ่มต้นที่นี่เริ่มต้นด้วยเงินหลักพัน แล้วมันแจ๋วตรงที่มันเปลี่ยนจากเงินหลักพันกลายเป็นเงินหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านในส่วนของรายรับนะไม่ใช่เงินลงทุนเพิ่ม โอเคป่ะ ในส่วนของรายรับไม่ใช่เงินลงทุนเพิ่มฮะ คราวนี้ครับแล้วยศได้อะไรเกิดขึ้นมาทำไมยศปากดีกล้ามาพูดก่อนที่จะนะฮะก่อนที่จะ ไปฟังเรื่องราวเล็กๆน้อยๆผมอยากจะโชว์ให้ดูก่อนครับนะผมอยากจะโชว์ให้ดูก่อนว่าผมได้อะไรทำไมถึงกล้าที่จะมาพูด โอเคนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทบอกว่าห้าม capture ไปโพสต์หน้า Facebook ครับในเรื่องของตารางรายได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่มีที่มาที่ไปเว้ยมันอาจจะเหมือนกับแชร์ลูกโซ่มันอาจจะเหมือนกับธุรกิจผิดกฎหมายแต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับ3อย่างครับที่ที่นี่ไม่ใช่ อย่างที่1ครับไม่ได้ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาลงทุนเพราะเรา <laughs> จิ้มหน้าผากมากเลยเราก็ไม่มีทุนไง2ครับ ที่นี่ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่เพราะเรากลัวติดคุกครับ หน้าตาอย่างยศไปอยู่ในคุกเนี่ยหอมหวานมากเลยจะบอกให้กลัวฮะกูไม่ทำแชร์ลูกโซ่ครับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไม่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย3ครับ เราไม่ได้ชวนมาขายของเราเนี่ยไม่ได้ชวนมาขายของเพราะหลายๆคนอาจจะขายหลายยี่ห้ออยู่แล้วหรือหลายๆคนไม่ชอบการขายของเว้ย เพราะฉะนั้น3อย่างนี้ไม่เกี่ยวกับอินดีมไม่ใช่งานลงทุน ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่และไม่ได้ชวนขายของโอเคถ้า get นะครับลุยฮะผมจะมาให้ดูตรงนี้ครับพี่น้องรายงานแผนรายได้ครับของเดือนตุลาคมฮะ นะของเดือนตุลาคม ลองดูนะว่าวันที่1ตุลาคม ยศมีรายได้เกิดขึ้นจากการเป็นผู้บริโภคกับอินดีม เท่านี้ฮะ วันที่2ฮะ วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6รวมรายได้6วันตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่6คือ 98,000 บาทครับ ผมเอามาเปิดตรงนี้ให้ดูได้โดยที่ไม่ผิดกฎของบริษัทเพราะมันมีที่มาที่ไปแล้วยศกำลังจะพูดถึงภาพรวมของบริษัททั้งหมดเพราะฉะนั้นไม่ capture ไปนะครับ แนะนำให้แชร์ไลฟ์นี้เท่านั้นโอเคไหม นั่นแสดงว่า6วันผมมีรายได้เกือบแสนแล้วครับกับโปรเจกต์ปลดหนี้ที่เริ่มต้นหลักพันเว้ยอ่ะย้อนกลับมาอย่าดูนาน นะครับกลับมาดูหน้ายศดีกว่า อ่ะโอเค นี่หมายความว่ายังไง นี่หมายความว่าเฮ้ยมันของจริงไม่ได้พูดแบบ เฮ้ยลอยๆไม่ได้พูดแบบไม่มีผลลัพธ์ไม่ใช่นะที่มาพูดอยู่ตอนนี้คือได้แล้วถึงพูด เก็ตไหม ได้แล้วถึงพูดผมได้เงินรวมไปเท่าไหร่ผมได้เงินรวมไป3เดือนกว่าเนี่ยถึงวันนี้นะครับ 3 เดือนกว่าจนถึง3เดือนกับ6วันถึงวันนี้ผมได้เงินรวมไปทั้งสิ้น2,050,000 บาท กรี๊ดสิครับรออะไรโคตรกรี๊ดเลยฮะพี่น้อง อย่างที่บอกไงมันคืออะไรโปรเจกต์นี้ มันคือโปรเจกต์ปลดหนี้ ถ้าคุณจะทำโปรเจกต์ปลดหนี้มีอยู่4เรื่องที่คุณจะต้องรู้ครับ4เรื่องฮะ ที่คุณจะต้องรู้เรื่องที่1บริษัทมันต้องถูกกฎหมายเว้ย ปลดหนี้แบบที่ผิดกฎหมายไม่ทำ เรื่องที่2ฮะ บริษัทนี้สินค้าจะต้องสุดยอดเพราะคุณจะเป็นผู้บริโภค โอเคไหม เรื่องที่3ครับ1เมื่อกี้บริษัท2สินค้าเรื่องที่3รายได้ที่ตอบแทนกลับมาถ้าจะปลดหนี้ได้ต้องได้เยอะพอ และเรื่องที่4มันต้องได้เร็วพอ KO ไหมป๊อกจบเลยฮะ KO ครับ โอเคสิเว้ย <laughs> บริษัทถูกกฎหมายที่นี่ผ่านสคบเรียบร้อยครับสินค้าผ่านอย.ทุกตัวเป็นสินค้านวัตกรรมด้วยเดี๋ยวข้อที่3ผลประโยชน์ตอบแทนจากการซื้อบริโภคเนี่ยจะต้องได้เยอะพอแล้วก็ต้องเร็วพอ โอเคไหม4ข้อครับที่นี่มีครบแล้วที่นี่คือบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดฮะ เอ้าเปิดให้ดูแล้วนะเว้ยผลลัพธ์อ่ะหลายๆคนอยากเห็นไม่ใช่เหรอผลลัพธ์ยศเป็นยังไงยศเปิดให้ดูแล้วครับ เสียภาษีเต็มครับขอบอกภาคภูมิใจสุดชีวิต นะฮะภาคภูมิใจมาก คราวนี้เข้าสู่เนื้อหาตัวบริษัทของพี่ก้องนะครับจดทะเบียนสคบเรียบร้อยมีทะเบียนการค้ามี ส่งภาษีจบทุกอย่างเรียบร้อยตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ คราวนี้ในโปรเจกต์ปลดหนี้เนี่ยแน่นอนถ้าคนแค่คน2คนเข้าไปทำมันไม่เรียกว่าโปรเจกต์เว้ย ถูกไหมแต่ที่นี่เขามีการส่งต่อเรื่องราวดีๆสู่สังคมครับเหมือนที่ยศกำลังมาส่งต่ออยู่ตอนนี้ โอเคไหมยศกำลังมาส่งต่อเรื่องราวดีๆสู่สังคมคือพี่ๆนั่นแหละ ว่าถ้าพี่ๆสนใจถ้าพี่ๆเป็นหนี้อยู่ ยศมีทางออกให้ฮะ โอเคป่ะ แล้วถูกกฎหมายด้วยเว้ยตัวบริษัทอินดีมเมื่อจำหน่ายสินค้าพวกนี้ให้กับเราเนี่ยเราบริษัทจะเกิดเงินเหลือครับแล้วตัวบริษัทก็เลยเลือกที่จะใช้ระบบแพลตฟอร์มที่เรียกว่า SE SE คืออะไร SE คือ Social Enterprise นะครับ ระบบ Social Enterprise ฮะมันเป็นระบบที่ เฮ้ยถ้าบริษัทได้กำไรมีกำไรเหลือเยอะงั้นส่วนหนึ่งเขาจะแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่งครับส่วนที่1 ที่บริษัทเหลือกำไรเขาจะตอบแทนกลับไปให้ผู้บริโภคเว้ย แล้วใครเป็นผู้บริโภคฮะพี่น้อง ใครเป็นผู้บริโภค เราไง พวกเราฮะเป็นผู้บริโภคงั้นแสดงว่าเราคือหนึ่งในแผนงานของบริษัทว่าถ้ามีคนซื้อสินค้าของอินดีม บริษัทจะตอบแทนกลับมาหาผู้บริโภคครับ เราไม่ใช่คนขายนะจ๊ะถูกไหม เราไม่ใช่คนขายเราคือผู้ซื้อ ส่วนที่1ได้ไปครับส่วนที่2ฮะเอาไปให้ใครส่วนที่2เอากลับไปให้กับโรงงานครับ เขาเอากลับไปให้โรงงานโหยที่นี่โคตรหล่ออ่ะ เขาบอกว่าเพื่อพัฒนาสินค้าตัวที่2ฉันจะออกเงินพัฒนาให้เอง แจ๋วไหม อินดีมกรุ๊ปส่งต่อให้กับผู้บริโภคไม่พอส่งต่อกลับไปให้กับโรงงานครับกำไรส่วนหนึ่งส่งให้กับโรงงาน โรงงานก็เลย มีการพัฒนาสินค้าตัวต่อไปแล้วขายให้กับอินดีมคนเดียวเท่านั้น แจ๋วไหม โอ้โหโคตรแจ๋วฮะ แล้วส่วนที่3อ่ะกำไรบริษัทครับที่บริษัทจะเอามาดูแลพวกเราบริษัทเขาดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างออฟฟิศค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานค่าส่งสินค้าโน่นนั่นนี่เขาดูแลทั้งหมดให้เราเลย นะครับ นั่นแสดงว่าตอนนี้บริษัทเราก็ไม่ต้องสร้างลูกจ้างกูก็ไม่ต้องมีภาษีกูก็ไม่ต้องทำทั้งหมดมีบริษัทดูแลให้ มีผู้บริหารแบบพี่ก้อง แบบหม่อมหลวงพอยศ แบบพี่โจนักธุรกิจ connection ระดับประเทศ แบบคุณโอม นักธุรกิจเครือข่าย เบื้องหลังนักธุรกิจเครือข่ายพันล้าน ที่จะมาดูแลพวกเรา มันก็ยอดเยี่ยมไงครับพี่น้อง ถูกไหมผมถึงกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามันคือโปรเจกต์ที่จะพาให้ผู้บริโภคปลดหนี้ได้ เพราะฉะนั้นใครที่ควรจะดูครับไลฟ์นี้ คนมีหนี้ฮะควรจะดู ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่ตอนนี้ไม่มีหนี้สินนะฮะไม่มีหนี้สิน แล้วบอกว่าเอ้ยแต่สนใจอ่ะ เพราะว่าคนข้างหลังอ่ะยังมีหนี้อยู่ น้องๆนักศึกษาบอกพี่ผมเป็นหนี้เฉพาะที่กู้ยืมเรียนมา เดี๋ยวทำงานไม่กี่ปีก็ใช้หมดละ ผมจะเตือนสตินิดนึงครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วกว่าน้องจะเรียนจบมาคิดว่าพ่อแม่ของน้องอ่ะหมดเงินไปเท่าไหร่ฮะ คิดว่าพ่อแม่ของน้องจะต้องทำอะไรลงไปบ้างครับ ถึงจะทำให้น้องเรียนจบได้ นึกภาพออกไหมลองทำโปรเจกต์ดีๆ ปลดหนี้ให้กับพ่อแม่ตัวเองหนึ่งปลดหนี้ให้กับพ่อแม่ตัวเองดีไหม ถ้าดีมาร่วมกันครับ การเริ่มต้นธุรกิจที่นี่โคตรง่ายครับ เพราะอะไร เพราะเป็นเพียงแค่ผู้บริโภค ได้ของแถมครับ ถ้าคุณซื้อสินค้าเริ่มต้นแพ็กเกจเป็นผู้บริโภค ตอนนี้บริษัทแถมประกันอุบัติเหตุนะฮะ ประกันชีวิตในกรณีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต มูลค่า 100,000 บาทฟรีครับ1 ปี ง่ายๆอย่างนี้เลย นะฮะ ไม่ต้องเสียค่าประกันเพิ่มแถมให้ ได้สินค้าไปใช้ คุณเข้ามาเป็นหนึ่งในโครงสร้างของธุรกิจเรา นะครับ หลังจากนั้นฮะ หลังจากนั้น โครงสร้างของธุรกิจมันจะถูกส่งต่อออกไปกับสังคม เพราะอะไร อย่าลืมนะครับว่าบริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับ Social Enterprise คือการส่งรายได้คืนสู่สังคม ธุรกิจเพื่อสังคม นะฮะ พอมันเป็นธุรกิจเพื่อสังคมมันก็สนุกสิครับงานนี้ ยศมีหน้าที่อะไรครับ ยศถึงได้เงินมา 2,50,000 บาทภายใน 3 เดือน ยศมีหน้าที่บอกต่อสังคมครับ และพี่ๆนั่นแหละครับ คือสังคมที่ผมพูดถึง สังคมใน Facebook ทำงานออนไลน์ฮะ สังคมที่อยู่ในไลน์เพื่อนผมเพียบเลยในไลน์ก็ออนไลน์ครับ สังคมเพื่อนข้างบ้านแบบนี้เรียกว่าออฟไลน์ฮะ เฮ้ยคุณยศนี่มันหมายถึงต้องไปชวนคนใช่ไหม ไม่ได้ชวนไปเล่าให้ฟัง ส่งต่อเรื่องราวธุรกิจโปรเจกต์นี้ไปให้กับคนที่อยู่ในสังคมทั่วไป ส่วนเขาจะทำหรือไม่ทำคุณเสียหายอะไรไหม ผมถามหน่อย เขาจะทำหรือไม่ทำเนี่ยพี่ๆน้องๆเสียหายไหมเฮ้อ ไม่เสีย ทำไมไม่เสียวะ ก็คุณซื้อสินค้ามากินป่ะ คุณไม่ได้สต็อกไว้ขายป่ะ คุณไม่ได้สั่งซื้อมา 1,000 กล่องเพื่อรับ rate ราคาป่ะ จริงไหม ผมแค่บอกว่าสินค้าแหลมๆแบบนี้ปลดหนี้พี่ได้ ถ้าสนใจ มาฮะ มันปลดได้เยอะแค่ไหนก็เมื่อกี้เปิดให้ดูไปแล้วใครมาไม่ทันเดี๋ยวพอไลฟ์นี้จบไปย้อนดูอีกทีนึงนะผมเปิดให้ดูไปตอนต้นไลฟ์แล้วว่า6วันมีรายได้ 100,000 บาทมันจริงหรือเปล่า ยศทำให้ดูแล้ว ที่เหลือเรื่องของพี่แล้วครับเงินมันมาจากทางไหนทางบริษัทบอกแล้วครับเมื่อมีคนซื้อมากขึ้นมีทั้งออเซลครับยอดขายทั้งหมดของบริษัทที่เอามาแบ่งให้คนที่ครบเงื่อนไขหรือแม้แต่คนที่ส่งต่อเรื่องราวนี้ได้ดีๆก็จะได้เงินเร็วหน่อย นะครับใครที่ส่งต่อเรื่องราวนี้ให้กับคนได้เยอะหรือพูดง่ายๆว่าฉันชัดเจนอ่ะฉันชัดเจน ก็จะมีคนเข้ามาร่วมกับกิจการเราเยอะพอเข้ามาร่วมในโครงสร้างของเราเยอะบริษัทก็จะมีโบนัสส่วนหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นโบนัส cycle โบนัสการซื้อซ้ำที่มีผลประโยชน์ออกเป็นรายวันนะครับคำนวณผลประโยชน์รายวัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์และรวบพลึบไปจ่ายให้วันศุกร์ เพราะฉะนั้นทุกวันศุกร์ครับพวกเราชาวอินดีมจะเป็นวันศุกร์หรรษาสอเสือสระอุขอไข่เลยครับ เป็นวันศุกร์ครับเพราะเงินจะเข้าบัญชีธนาคารเราทุกวันศุกร์ ของผมเมื่อกี้100,000จะเข้ามาวันศุกร์ฮะ ง่ายๆแบบนี้เลย ไม่ต้องสำเร็จเหมือนยศก็ได้ยศน่ะเริ่มมาก่อนเข้าใจไหม ยศน่ะเริ่มมาก่อนพี่เมื่อ3 เดือนที่แล้วและยศแม่งทำเต็มที่ผมไม่มีงานประจำครับพี่น้อง โบนัสแบบนี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตพี่ได้ ถ้าพี่บอกว่าเฮ้ย พี่ไม่เก่งเหมือนยศอ่ะ พี่พูดไม่คล่องเหมือนที่ยศพูดอ่ะหน้าตาไม่ได้ดีเหมือนคุณยศนี่หว่านะครับจะทำยังไง เอาอย่างนี้ ถ้ายศสำเร็จ 100% แล้ว2 เดือนยศแม่งได้มา2 ล้าน2 ล้านกว่า แล้วถ้าเกิดพี่สำเร็จแค่ 10% ของผมอะ ถ้าพี่สำเร็จแค่ 10% ของผมอะ พี่ได้เงินกี่บาท3 เดือนต่อจากนี้ไปเนี่ยถ้าพี่สมัครวันนี้อีก3 เดือนต่อจากนี้ไปพี่สำเร็จ น้อยกว่าผมไป 90% พี่สำเร็จแค่ 10% พี่ได้เงินกี่บาทครับ 200,000 เว้ย 200,000 เพราะยศมัน2 ล้าน จริงไหม นี่หมายถึงพี่กำลังดูถูกตัวพี่เองเลยว่าพี่จะได้แค่ 200,000 นะแต่บางคนบอกว่าคุณยศผมมาทำงานประจำ ตื่นเช้ามาก็ต้องโหนรถเมล์ไปทำงานแล้วผมขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างพี่จะเอาอะไรกับผม ผมไม่ได้เป็นแบบพี่ โอเค งั้นถ้าพี่สำเร็จแค่ 1% ของผมอะ เอาฟังกันดีๆแล้วถ้าพี่สำเร็จแค่ 1% ของยศล่ะครับ พี่จะเป็นยังไงครับ พี่ก็จะมีรายได้เสริมเดือนละ 20,000 ไงครับ ถูกไหม พี่จะมีรายได้เสริมเดือนละ 20,000 ไงฮะ โคตรง่ายเลยครับ พี่จะสำเร็จ 1% พี่จะสำเร็จ 10% หรือพี่จะเอาแบบยศเลยคือสำเร็จแม่ง 100% เลย เพราะฉะนั้นถามตัวเองครับว่าตัวเองจะปลดหนี้ไหม ให้ดูอีกทีหนึ่งผมย้ำแล้วย้ำอีกเลย ว่ามันคือโปรเจกต์ปลดหนี้ มันเหมาะกับคนมีหนี้ มันไม่ได้เหมาะกับคนเก่ง มันไม่ได้เหมาะกับคนมีความพร้อม เพราะฉะนั้นใครที่แม่งชีวิตมีแต่ข้ออ้าง พี่ ผมเป็นคนไม่มีเวลามึงมาเลยครับพี่ผมไม่มีตังค์มึงมาเลยครับ พี่ผมกลัวจะทำไม่ได้มาเลยฮะพี่น้องพี่ผมไม่รู้จะบอกต่อสังคมยังไงมาเลยครับ ที่นี่เรามีเครื่องมือให้ครบเลยครับสิ่งที่คุณจะต้องทำเพียงแค่ ทำ อ้าวพูดสั้นไปเหรอ สิ่งที่คุณควรจะต้องทำมันก็คือ ทำไง เริ่มไม่ได้ไปเริ่มให้ได้ผมไม่ได้กำลังชวนมาลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนเปล่าวะ ไม่มีตังค์อยากเริ่มทำไงไปหาสิครับพี่น้อง นะฮะหามา มันเป็นเรื่องปกติครับที่พี่ไม่มีตังค์เริ่ม เพราะอะไรอ่ะ ที่พี่ไม่มีตังค์เริ่มก็เพราะพี่เป็นหนี้ไงเว้ย แล้วผมกำลังพูดถึงผมรับสมัครคนเป็นหนี้ไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ต้องทำเพียงแค่ไปหามาเหมือนที่ทุกคนไปหามา พี่จะยอมเป็นหนี้เพิ่มเพื่อลดหนี้เสียของพี่ทิ้งหรือพี่จะยอมใช้ชีวิตแบบเดิมและเป็นหนี้ไปอีกยาวนานมีแต่จ่ายได้แต่ดอกเบี้ย ถูกไหม พี่ต้องคิดเอาเองครับว่าพี่จะปลดล็อกตัวเองหรือเปล่า ไปหามาไม่มีเวลาสบายมากงานออนไลน์เดี๋ยวนี้กรีดกราดครับ วันละครึ่งชั่วโมงก็ได้ตังค์แล้วเว้ยจะบอกให้ ไม่มีคนโอ้โหพี่น้องครับชีวิตคงไม่ได้คุยแต่กับสุนัขกับแมวป่ะฮะ ไอคนที่พี่คุยด้วยทั้งหมดนั่นแหละครับเรียกว่าคน กลัวจะชวนใครไม่ได้พี่ไม่ต้องไปกลัวฮะผมจะบอกให้เลยนะหน้าที่ของเรามี3ข้อเว้ยทำธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมเนี่ยนะทำโปรเจกต์ปลดหนี้อ่ะ1นำเสนอ มีหน้าที่นำเสนอเหมือนที่ยศนำเสนอเนี่ยนำเสนอ2อย่าคาดหวัง ผมไม่คาดหวังเลยครับว่าพี่ๆที่พิมพ์มาว่าสนใจตรงนี้จะทำหรือเปล่าไม่ฮะผมไม่คาดหวังเพราะปัญหาของพี่ไม่ใช่ปัญหาของผม พี่ไม่ทำที่นี่หนี้สินพี่มีเหมือนเดิมพี่จะไปหาทางอื่นปลดหนี้ก็เป็นปัญหาของพี่ไม่ใช่ปัญหาของผมผมมีหน้าที่นำเสนอไม่คาดหวังและทุกอย่างคือสถิติ สถิติหมายถึงไม่มีคนปฏิเสธคุณตลอดชีวิตครับ ไม่มีฮะ ไม่มีใครถูกปฏิเสธตลอดชีวิตครับ เมื่อไหร่ก็ตามฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ มีคุณตัดสินใจทำอะไรสักอย่างมันจะมีคนหมู่หนึ่งครับ <laughs> หมู่หนึ่งที่บอกมาว่ามึงทำไม่ได้หรอก แล้วถ้าเกิดพี่เชื่อคนหมู่นั้นพี่ก็จะทำไม่ได้ แต่สถิติบอกเสมอครับ แจ็คหม่าเป็นไงชวนเพื่อนมา20คนนั่งฟังโปรเจกต์เว้ยอาลีบาบาเว้ย มีเพื่อน18คนบอกไม่เอาด้วย มึงอะเพ้อฝันไอ้แจ็คหม่าไอ้บ้า แต่มี2คนครับที่เชื่อ ทุกวันนี้ขึ้นตำแหน่งมหาเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละที่ผมกำลังพยายามบอก เอ้า ที่มาของใครอีกดีอะสตีฟ จ็อบส์ ไมโครซอฟท์ พ่อรวยสอนลูก ใครอีกมหาเศรษฐีในเมืองไทยก็ได้เสื่อผืนหมอนใบ เอาก้อนกรวดจุ่มเกลือกิน ทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากความไม่พร้อมฮะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากคำว่าไม่พร้อมเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณไม่พร้อมคุณมาถูกทางแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจะบอกเลย แล้วชีวิตพี่จะเปลี่ยนไป หนี้สินที่พี่มีมันจะหมด แล้วหน้าพี่จะใสขึ้น ต่อเอาจริงๆนะต่อให้พี่ไม่ใช้เครื่องสำอางยี่ห้อเชี่ยอะไรเลยก็ได้ ถ้าพี่มีตังค์สักอย่างนะครับหน้าพี่จะใสเอง จริงๆฮะ เพราะมันไม่มีความเครียดครับ อยู่ที่ตัวคุณเองแล้ว ผมแค่นำเสนอผมไม่คาดหวังและทุกอย่างคือสถิติเสนอไป10คนยังไงก็มีคนเอาด้วย2คนแน่ๆงั้นถ้าเกิดผมจะอยากจะได้20คนผมเสนอ100คนแม่งเลย เสนอ100คนยากมากเลยคุณยศขอโทษนะครับคนดูไลฟ์ตอนนี้แม่งก็ 200-300 คนแล้วฮะ ผมออกมาไลฟ์แป๊บเดียวเนี่ยมีคนดูเท่านี้แล้วมียอดวิวอีกเป็นหมื่นวิว นั่นแสดงว่ามีคนรู้เรื่องนี้อีกเป็นหมื่นคนถ้ามันคือ 2% เป็นสถิตินั่นแสดงว่าผมมีอยู่200ไม่ใช่มีอยู่200คนครับ ถูกไหม จบแล้วฮะ โอ้ยคุณยศมันจะทำได้จริงเหรอก็เนี่ย รุ่นพี่ในธุรกิจ ถ้ารุ่นพี่ในธุรกิจ <laughs> มันไม่ได้ ก็แสดงว่าคุณก็ไม่ได้ไงใครเป็นบอสของโปรเจกต์นี้บอสของเราคือคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านครับเจ้าของ Mushroom Television นะครับเจ้าของบริษัท Mushroom ที่กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านถ้าอยากจะรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงไป search เลยนะครับอายุน้อยร้อยล้านคนที่เป็นพิธีกรสัมภาษณ์นั่นแหละฮะนั่นน่ะเจ้าของโปรเจกต์นี้ครับผม นะ ไม่ใช่ดังแค่เฉพาะในประเทศไทยนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้ดังไปทั่วโลกนะจ๊ะ อยู่ที่ตัวเราเองเลยครับว่าเราจะเริ่มไหมเขาเตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้วคุณยศงั้นบอกมาเลยดีกว่าแผนการตลาดเป็นยังไงผมจะผ่าแผนมันหน่อยนึง ไม่ต้องครับพี่น้อง ถ้าพี่อยากจะผ่าแผนการตลาดถ้าพี่ มีความสุขกับการผ่าแผนการตลาด แนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอ อ่ะมาชมกันอีกทีนึงครับว่าผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรนะฮะอ่ะไปดูกัน นะฮะ โอเคนี่คือผลลัพธ์ของโปรเจกต์ปลดหนี้ครับ มันเป็นประมาณนี้ฮะมันเป็นประมาณนี้ โชว์ อันนี้คือที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะอ่ะเดี๋ยว refresh ให้ ที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ เอ้ยตรงนี้คนที่ยังไม่เป็นสมาชิกจะดูแล้วงงๆแล้วกันไปก่อนแล้วกันไปดูตรงนี้แล้วกันฮะไปดูตรงรายงานครับแผนรายได้ครับ ในเดือนตุลาคมครับในเดือนตุลาคมนะฮะเดือนตุลาคมครับวันที่1ที่ผ่านมาครับภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าอียศแม่งได้ไป 17,000 ครับวันเดียวครับ วันที่2ครับได้มาอีก 14,000 ครับที่นี่ไม่ใช่งานลงทุนนะครับใครที่กำลังสงสัยหรือผมกำลังชวนทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยย้อนกลับไปดูตอนต้นนะครับ 13,000 ครับวันที่3 17,000 ครับวันที่4 11,000 ครับวันที่5 24,000 ครับวันที่6เอ๊ะวันที่6มันคือเมื่อวานหรือเปล่าถูกครับวันที่6มันคือเมื่อวานครับพี่น้อง และรวมแล้ว6วันยศมีรายได้ 98,000 ครับ รายได้ก้อนนี้ครบ7วันจุ้งโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ปุ้ง เริ่มต้นด้วยการเป็นเพียงแค่ผู้ซื้อสินค้าครับ เป็นเพียงแค่ผู้ซื้อสินค้าและนี่ฮะที่ผมบอกว่ามันคือ โปรเจกต์ปลดหนี้ โปรเจกต์ดีๆที่ปลดหนี้ได้จริงๆทำให้ดูแล้ว ที่นี่ไม่ได้ชวนท่านลงทุนมันไม่ใช่งานลงทุนแล้วนอนเฉยๆแล้วเงินจะงอกไม่ใช่ ฟังดีๆนะไม่ใช่ พี่ไม่มีเงินลงทุนคุณยศผมก็ไม่ได้ชวนพี่ลงทุนว่ะ โอเคไหม เฮ้ยคุณยศถ้าเกิดพี่ลงทุนไปแล้วพี่ไม่ทำต่อเงินมันจะงอกไหมไม่งอกครับพี่ไม่ได้กำลังซื้อหุ้นเว้ย โอเคนะไม่ใช่งานลงทุน2ทำไมถึงไม่ใช่งานลงทุนเพราะ <laughs> คนมีหนี้ไม่ค่อยมีทุน <laughs> อยากลงทุนไหมอยากแต่กูไม่มีทุน <laughs> 2ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ อ้าวกลัวติดคุกครับสารรูปเลยเอ้ยสารภาพเลยฮะ กลัวติดคุก ไอ้บริษัทที่เปิดมาต่างๆนานาไอ้ที่มันผิดกฎหมายไม่มีสคบไม่ทำ โอเคป่ะไม่ทำ กลัวติดคุก ไอ้ที่ต้องไปขออนุญาตแบงก์ชาติไอ้ที่ต้องไปตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้ไม่ทำกลัวติดคุกไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไม่ใช่ธุรกิจผิดกฎหมาย3ครับ ไม่ได้ชวนใครมาขายของ จับเสือมือเปล่าไม่ได้อยู่แล้วฮะ นะที่นี่ไม่มีจับเสือมือเปล่าครับ มันต้องทำครับถ้าอยากจะจับเสือมือเปล่าทำที่อื่นฮะไม่ต้อนรับครับผม ข้อที่3ครับ ไม่ได้ชวนใครมาขายของ เราชวนให้เป็นผู้บริโภค เมื่อคุณซื้อสินค้าไปกินซื้อสินค้าไปใช้และบอกออกไปสู่สังคมเมื่อนั้นแหละครับรายได้ของเราก็จะเกิดขึ้นบริษัทนี้เปิดขึ้นมาเพื่อทำการค้า ฟังดีๆนะฮะ ถ้าเกิดคุณ ไม่ซื้อถ้าเกิดเขาไม่ได้ขายของให้คุณเขาจะเอาเงินที่ไหนวนกลับไปหาผู้บริโภค เขาจะเอาเงินที่ไหนวนกลับไปหาโรงงานให้โรงงานพัฒนาสินค้าต่อ เขาจะเอากำไรที่ไหนมาล่ะฮะ มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไงไม่เข้าใจเหรอ ทีมที่แข็งแกร่งของเราจะทำให้ข้ออ้างและข้อกังวลของทุกๆคนหมดไป ย้ำกันอีกทีก่อนจากกับหน้านี้นะครับ นี่คือโปรเจกต์ปลดหนี้ โปรเจกต์ดีๆที่ปลดหนี้ได้จริงๆโอเคไหม ใครที่กำลังจะซ้ายจะขวาไม่รู้ว่ากูจะหาทางออกหนี้สิ้นเดือนนี้ยังไง เรียนเชิญครับ เข้ามาปลดหนี้ด้วยกันกับพวกเรา